ข้อ 4 ครับ สังเกตนะครับ เราจะเห็นว่า สามพจน์นี้นะครับมีตัวร่วม ก็คือตัวแปร a นั่นเอง น้องครับ สังเกตนะครับว่า สามพจน์ของตัวส่วนมีตัวร่วม คือ b นั่นเอง น้องครับสังเกตนะครับว่า a กำลังสองลบ 4b กำลังสองนั้นมันอยู่ในรูป ผลต่างกำลังสอง 9a กำลังสองลบ 3ab บวก b กำลังสอง หารด้วย a บวก 2b ทั้งหมดยกกำลังสาม สังเกตนะครับว่าตัวส่วนตัวนี้มันอยู่ในรูปผลบวกกำลังสาม ทำความเข้าใจครับ น้องๆครับเดี๋ยวพี่จะดึง a ออกมานะครับ1 2 3ดึง a ออกมานะครับ ดึง a ออกมาแล้วพจน์แรกก็จะเหลือ a กำลังสอง บวก 4ab นะครับ บวก 4b กำลังสอง น้องครับ สามพจน์นี้นะครับพี่ จะดึง b ออกมานะครับ ได้ 3a กำลังสอง ลบ 5ab ลบ 2b กำลังสอง น้องๆครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ แยกองค์ประกอบได้หน้าลบอะไรครับ หน้าลบหลัง คูณด้วยอะไรครับหน้าบวกหลัง ตัวนี้แยกไม่ออกนะครับตัวนี้เราแยกไม่ออก เราไปนั่งแยกออกมาเป็น2เล็บเนี่ยคิดไม่ออก เนาะ เพราะว่าเลข9มันแยกได้เป็นแค่1คูณ9กับ3คูณ3แต่มันไม่สัมพันธ์กับลบ3เราก็ค้างไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวมันค่อยตัดได้ 9a กำลัง2ลบ 3ab บวก b กำลัง2น้องๆครับพี่ต้องขอล้างนิดนึงนะครับพี่เปลี่ยนหารเป็นคูณเดี๋ยวพี่จะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับแต่ว่าก่อนกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเนี่ยเดี๋ยวพี่จะต้องบอกน้องก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในรูปผลบวกกำลัง3น้องครับ 27a กำลัง3น้องสามารถเขียนเป็น 3a ทั้งหมดยกกำลัง3ได้ น้องครับส่วน b กำลัง3ก็แน่นอนครับมันก็ต้องเป็น b กำลัง3อยู่แล้ว น้องครับทันใดนั้นนะครับพี่กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษพร้อมกับใช้สูตรผลบวกกำลัง3ที่ว่าหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3ครับ ได้หน้า บวกหลัง คูณหน้า กำลัง2ลบ2ไม่ใช่มี2โทษทีลบหน้าคูณหลัง ลบหน้าคูณหลัง 3a คูณ b ได้ 3ab บวกหลังกำลังสอง ส่วนด้วย น้องครับไอ้ด้านบนกลับมาเป็นข้างล่าง a บวก 2b ทั้งหมดยกกำลัง3พี่ขอเขียนเป็น a บวก 2b คูณกัน3วงเล็บหวา เพราะเดี๋ยวพี่จะได้ตัดให้น้องดู โอ้โหเหนื่อยเลยเนาะ เรื่องนี้ยาว น้องครับพร้อมที่จะตัดทอหรือยัง พร้อมที่จะลุยมานานแล้ว ตัดเลย ตัดเลยครับเบนจามินแฟรงคลิน น้อง เบรกแค่นี้ก่อน น้องครับขั้นตอนต่อไปคือการแยกองค์ประกอบนะ อะไรคูณกันได้4และบวกกันแล้วได้4 2กับ2อะไรคูณกันได้4บวกกันได้4 2กับ2 a คูณด้วย a บวก 2b คูณ a บวก 2b ส่วนด้วย b น้องครับ ไอ้ตรงนี้อ่ะ3คูณ2ได้6ใช่ไหม6กับ1มันต่างกันอยู่5สร้างให้เกิดเลข6กับเลข1แล้วมันต่างกันอยู่5พร้อม 3a กับ a น้อง3ต้องเอาไปคูณ 2b จะได้ 6ab ในขณะที่ b เนี่ยต้องไปคูณกับ a จะได้ ab น้องครับ ab กับ 6ab มันต่างกันอยู่5ตัวที่มากกว่าต้องติดลบ ตัวที่น้อยกว่าต้องเป็นบวกแบบนี้ครับน้อง เขาเรียกว่าการแยกกรอบแบบ3พจน์เรียนครั้งแรกตอนม.2 เทอม2 1 ปีที่แล้ว1 ปีที่แล้ว โอเคนะ อย่าลืมกลับทบทวนล่ะ คูณด้วย a ลบ 2b ส่วน1คูณด้วย 3a บวก b ส่วนด้วย a บวก 2b คูณ a บวก 2b พร้อมไหม ตัดตู้ ตู้ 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 เหลือเศษ a ส่วน b ครับ เป็นการสอนที่สนุกมาก ช้อยหนึ่งครับ <laughs> สนุกจริงๆเรื่องนี้ <laughs> ดาวกาย สอนเร็วกว่านี้ไม่ได้เนาะ หรือว่าต้องเร็วกว่านี้ นี่ช้าเกินไปไม่ทันใจดาวประกาย ได้แล้วนะเอาต่อไปข้อ5